แล้ว
ครับสวัสดีครับวันนี้ Mr. Bean Khok Pho ก็มาถ่ายทำข้างนอกในในงานวันกำนันกำนันใหญ่บ้าน มาจะมาชม ไอ้ผักพืชอะไรผักแล้วก็ผลไม้ แล้วก็แล้วก็อะไรสลัดผักของ ออนบ้านสวนผัก ปลูก
ปลอดภัย
ปลูกด้วย ผักปลอดสารพิษตำของตำบล
ปลอดภัย
Khok Pho นะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใดจะมาเลือกซื้อหาผักที่ว่าปลอดสารพิษก็สามารถมาเลือกได้ที่งานกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบล Khok Pho อำเภอ Khok Pho จังหวัดปัตตานี ที่นี่ก็มีจำหน่ายผักสดสะอาดวัตถุดิบแล้วก็อันนี้เบอร์โทรนะครับ ก็นี่เบอร์เบอร์โทรสามารถ
ศูนย์แปดหก
โทรถามผักล่วงหน้าได้นะครับ แล้วก็ไอ้ นี้ก็เป็นผักของโครงการ ที
ผัก่บัว
เขาไปเขาเขาส่งไปประกวดอยู่นะครับผักปลอดสารพิษมีอยู่หลายชนิด มากเลยก็ ผู้ผู้ใดจะมาเลือกซื้อก็มาเลือกซื้อกันได้ที่ งานกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ครับสวัสดีสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ตอนตอนตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นี่
สลัดค่ะ แปรรูปจากผักสลัดของโครงการค่ะปลูกปลอดสารพิษนะคะ โดยใช้สารชีวพันธุ์
ของ
ก็เอามาแปรรูปต่อยอดเป็นสลัดผักผลไม้ค่ะ
โอ้นี้ใช่ไหมของ
ใช่ค่ะกล่องละสามสิบบาทค่ะ
ที่ว่าจะได้ นี่กล่องละสามสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ของที่ทำจากผักต่างๆนี้
ค่ะ
ก็มาก็มาเลยก็มาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็ผู้ผู้ใดสนใจก็มาที่งานกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบล Khok Pho ได้นะครับ
ร้านตรงข้าม
ร้านตรงข้ามไอ้
มินิบิ๊ก
มินิมินิบิ๊กซีนะครับมิมินิบิ๊กซีที่สาขา Khok Pho แล้วนอกนอกนอกจากที่จะจำหน่ายผักแล้วมีอะไร
ก็มีดินปลูกแล้วก็พวกปุ๋ย
ก็ปุ๋ยนี้แล้วก็นี่อะไรเกี่ยว
ไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อรา
อืม
เชื้อราตัวดีที่ว่าใช้กำจัดเชื้อราตัวร้าย
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นมูลไส้เดือน ซึ่งเป็นของเอ่อเกษตรกรในโครงการที่ผลิตขึ้นมาใครจะอุดหนุนก็คือ พาไปสำหรับปลูกต้นไม้ได้ได้ผลดีมาก
อืม ปกติแล้วขายอยู่ถุงละถุงละกี่บาท
สามสิบห้าสามสิบห้าบาทค่ะ
สามสิบห้าก็อย่าอย่าลืมมาอุดอย่าลืมมาอุดหนุนได้นะนะครับ
ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือแก่พี่น้องชาวแก่พี่น้องชาวเกษตรกร
และก็ตัวนี้จะเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาซึ่งเป็นเชื้อราที่ใช้เชื้อราตัวดีใช้กำจัดเชื้อราตัวร้าย
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขายถุง
ถุงละยี่สิบบาทค่ะ
ถูกๆอย่าครับ
เป็นของกลุ่มอาชีพ
อืมขายถูกๆมากเลย
อืม
ผลิตสารชีวพันธุ์ขอ่งคลองบอมหมู่สิบเอ็ดค่ะ
ใช
ก็คือว่าทำ
ทุกวันนี้ไม่มีอีกแล้ว
ทำมีมี
เองหมดทำทำเองหมดทุกอย่าง
มีผลิตอยู่ตลอดค่ะ
อืม
ทำเองหมดทุกอย่างไม่
ค่ะใช่
ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยเลย
อ่าใช่ค่ะก็คือผักพวกนี้ก็คือจะใช้พวกสารชีวพันธุ์พวกนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นตัวช่วยในการในที่เราปลูกค่ะ
อืมแล้วข้างหลังข้างหลังนู้นนะครับ
นั่นน่าจะเป็นพวกดินแล้วก็วัสดุปลูกแล้วก็มีขี้วัว อันนี้วัสดุปลูกพวกขุยมะพร้าวก็คือจะเอามาแบ่งขายเป็นถุงละสิบบาท ค่ะ
โอ้เยอะเยอะจังผมทีแรกว่าเข้าใจว่าถุงห้าเลยถุง
ใช่เพราะบางคนไม่ได้ใช้เยอะ
ถุงถุงห้าสิบว่ะ
ยี่สิบบาทเองถูกนะ
อืม
ถุงละสิบบาทค่ะ
เออ
เยอะจังเลยดู
แล้วก็มีดินปลูกดินปลูกนี้ดินพร้อมปลูกก็คือสี่ถุงร้อย ค่ะ
อืม ดินมาดิ ดินปลูกนี่ปลูกได้หลายอย่างใช่ไหม
ได้ได้ทุกอย่างทั้งไม้ดอกไม้ประดับค่ะ
อ๋อ สวยสวยสวยครับ แล้วไอ้ถ้าเกิดว่าผู้ผู้ใดสนใจจะไป เรียนรู้งานที่
ได้ค่ะ
ที่ได้ยินดีต้อนรับเสมอ
ได้ยินดีต้อนรับค่ะ
ก่อน
ติดต่อผ่านสำนักงานเกษตร Khok Pho ก็ได้ค่ะ
อืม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 
อืม ครับวันยังไงก็ฝากฝากไว้ด้วยแล้วกันบ้านอะไรสวน
ออนบ้านสวนเกษตรอินทรีย์
ออนออนออนบ้านสวนกันนี่อันนี้ผักปลอดสารพิษ
นู่นดอกไม้สวยๆนะ
นี่ของตำตำบลตำบล Khok Pho นะครับ ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวไปชมไอ้นั่นหน่อยต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้สวย
ต้นต้นไม้บอนต่างๆนะครับ
ๆกระเป๋าก็สวยนะ
นี่ฝีฝีมือ
กระเป๋า
นี่สวัสสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
นี่นี่เป็นฝีมือของ ชาวของชาวบ้านเพนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไอ้อันนี้เขาสารจากอาอาสารจากอะไรนี่
เชือกมัดฟางค่ะ
อ๋อปกติแล้วเรียนวันไหนถ้าถ้าผมถ้าผมจะไปถ่ายทำมั่ง
ไม่ได้เรียนวันไหนแล้วมีเรียนเฉพาะช่วงที่มีโครงการ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยววันว่างๆก็เดี๋ยวค่อยบอกผมมั่งแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถ่ายทำมั่งวิธีวิธีการทำนะ สวยสวยมากนี่กี่กี่บาทเนี่ย
ลายสวย
ร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อ นี่สวยนี่สวยมากครับ
ลายสวยดี
อันนี้
เก๋
อันนี้นี่ลายไอ้นี่ลายอะไรเก๋ ไอ้นี่แน่น
ๆพันกว่าบาท
ลายดอกเดซี่ค่ะกระเป๋าคุณนายกระเป๋าสี
แน่นมากแน่นมากนะครับนี่ แน่นมากจับเลย
น่ารักนี่
ไหนแน่มาเรียกดูเรียกดูได้
น่ารัก
เลือกอะไรอะไรชมได้
ไปชมก่อนก็ได้ครับ
เลือกนี่นี่นี่สวยนี่ สวยสวยเอา
เยติ
ใส่นั่นได้
ใส่เยติ
อะไรอะไรไอ้นั่นได้โทรศัพท์ได้
แก้วเยติ ใส่แก้วนี่ใส่โทรศัพท์
อ่าใส่ได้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 อะไรใส่แก้วอะไรเอติเอติ
ใช่
แล้ว
นี่ตะกร้ามีตะกร้าด้วยนี่ตะกร้า
ตะกร้านี้ แต่ตะกร้านี้ก็สารสารจากตัวเดียวกันที่
ใช่ค่ะเชือกมัดฟางหมดเลยค่ะ
ที่บ้านมีแบบนั้นกันอีเตไง
เหนียวและก็ทนค่ะกันเชื้อร
Ada rumah.
Oh, tak ada gitu.
า ซักได้ล้างได้
Behok yat wi eh, lu le.
Ada apa ni
นี่ครับ
สวย
ซักได้ล้างล้างได้ถูได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ด้วยนะครับพอเวลาขึ้น
ทานค่ะ
จะทนทนทานแน่นแน่นดี ถ้าเกิดว่าสนใจก็
Oh, dah dah kita gila kok.
ติด
ติดต่อได้ที่
Setengah lek-lek lah kok.
หมู่สิบเอ็ด
Ha, dia lagak le.
บ้านคลองปอมค่ะ
ถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อได้หมู่หมู่สิบเอ็ดคลองอะไรปอมนะครับก็อย่าลืมฝากไว้ด้วยแล้วกันเป็นผลิตผลิตภัณฑ์ของ
Belagak ni ke.
หมู่สิบเอ็ดตำบล Khok Pho อำเภอ Khok Pho จังหวัดปัตจังหวัดปัตตานีนะครับ
<laughs>
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายเพื่อน
บอนบอนบอนดำบอนดำ
บอนบอน
นี่โคโลคาเซีย นี่โคโลคันดีเซียนี่ซิงโกเนียม
สีตัวนี้
ไม้มงคลอันนี้เขาเรียกซิงโกเนียม
อืม
แต่ไม่โคโลคาเซีย
โคโลเซีย
นี่ไม้มงคลโชคเก้าชั้นซิงโกเนียม
ไม่ไม่เคยไม่ตัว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 นี้ที่บ้านไม่อะไรมีที่ในตัวนี้
เออซื้อได้เลยค่ะต้นละร้อย เมื่อก่อนต้นละแสนตอนนี้เหลือต้นละร้อย
นี่ นี่อะไรนี่แปลกๆจัง
ไอ้นั้น
นี่ลูกลูกลูกมันลูกมันกิน
ส้มจี๊ดด่างส้มจี๊ดนี่กินได้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่กินค่ะนี่นี่เป็นไม้มงคลนะคะ
ได้ อ๋อ อ๋อ
อ่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเป็นไม้มงคลค่ะเป็นส้มจี๊ดด่าง
อืม
อ่าลูกก็ด่าง
ครับครับปกติดูแปลกๆนึกว่านึกว่ากิน
ใช่แล้วก็ต้นเขาก็เป็นฟอร์มคอมเพล็กซ์จะไม่โต
ได้ อ๋อ
เยอะมันไม่โตมาก
มัน โตอยู่แค่นี้นะ
อ่าก็มันสูงกว่าขนาดนี้ ใหญ่สุดก็สูงขนาดนี้
อืม อืม
กินได้ไหมนั่น
กินได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็เลี้ยง
<laughs>
เอ้
แบบจะเป็นไม้มงคลนะคะ
ยน่ารัก
อืม
ส้มจี๊ดเป็นไม้มงคล
อ๋อดู
ส้มนี้ก็จะนิยมเลี้ยงไว้หน้าบ้าน
ครับครับนั่นแหละดู
อืม
นี่เป็นด่างค่ะด่าง
สวยดี เออดูสวยดังแปลกตาดีนะนะครับ ปกปกติแล้ว
นี่โชคเก้าชั้น ไม้มงคลโชคเก้าชั้นแบล็กดราก้อน
อืม ปกติแล้วพี่ตั้ง วางขายอยู่ที่ไหน
อยู่ที่คลองปอง
อ๋ออยู่ ที่บ้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีไม้ด่างมีไม้มีโคโลคาเซียมีอะโลมีฟิโล
อืม
มีซิงโกเนียม
ครับครับครับ นี่นะเนี่ยนะ
ไม้มงคลยางอินเดีย
เออสวยกันนี่
มีดำมีด่างชมพูด่างเหลือง แล้วก็เสน่ห์จันทร์
จัน
มันต้นมังคุดเลย
เสน่ห์จันทร์มีลูกเสน่ห์จันทร์
ครับ ผู้ใดสนใจก็มาชมได้ที่งานกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบล Khok Pho ตั้งวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนี้นะครับขอย้ำนะครับหนึ่งหนึ่งถึงสิบนี้ ก็ท้ายท้ายท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่พี่พี่ออนขอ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 บคุณครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่
ค่ะ
คนสวยมากนะครับ
พี่สาวค่ะ
ที่
พี่สาว
พี่สาวคนสวยมากครับ ที่
<laughs>
วันวันนี้มาทำคลิปที่ตั้งที่คิดว่าคิดว่าตั้งใจมาทำนานแล้วอยากจะมาแล้วนานแล้วก็ขอขอขอบคุณด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่ครับ
นี่ค่ะ